ได้ย้ายแล้ว เห็นหอม เห็นหอม นั่น เห็นหอม
ดู แต่ไม่เคยได้เอานั่นมาดูดที่ปุ่ม ที่นอนเลยบอกที่หนึ่งอย่านอน ด้วยนะ
อยู่ใต้หมอน อาวุธของเรามันเรียกว่าอะไรวะ ชักคราม ไปแค่สองอันพอใช่ปะ ผมไปนั่งดูมาเขาบอกว่า ของส่วนใหญ่มันก็จะ drop ตั้งแต่ดัน55เลย เหมือนต้องลงดันให้ได้ ถึงจะล่าของได้ คือพูดถึง TT นี่ยังไม่ได้ซื้อ แอคเคาท์เลย เดี๋ยวเราต้องอย่าเพิ่งรับ เราต้องใช้เซตนี้ให้มันหมดก่อน3วัน แล้วค่อยไปต่อนั้นอีก3วันมันจะได้คุ้ม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเอา เอ๊ะทำไม ทำไม ทำไมอ่ะฮัลโหลทำไม เน็ตกลัวอีกแล้ว เอาอีก แลนตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วยา สบายแล้ว โหลดยังอ่ะ คุณอุ้มรออยู่นะ แลนอ่ะ ไม่ไหวแล้วจะร่วงแล้ว ไปเจอกันประมาณ9 โมง9 โมงครึ่งไม่เกินเนี้ยคุณเจ เพราะเดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแม่งมาติดเน็ต มันจะได้เน็ตใหม่ก็ดี เสามันก็อยู่เฉยๆของมันนะ กับเมือง การนี้มันต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหนครับเนี่ย ต่างกันไหมเนี่ย ความซื่อสัตย์ เออ แต่จริงๆสามส่วนบนมันต้องเน้นอะไรมากหรอกเน้นเท่แม่งเลยคุณเจเน้นเท่ รับพลาดเนี่ย นี่แหวนอะไรอะคีเลต แล้วแหวนอ๋อมันยังว่างอีกช่องนึงนี่ไงใส่แม่งเลย ดูคล้ายๆอยู่นะคือๆกันอยู่ เฮ้ยยังอยากวิ่งอะไรกันนักหนาเนี่ยแมวผมมันวิ่งอยู่ได้วะ แต่แนวนี้คนเยอะว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช้าพรุ่งนี้มาเช้า9 โมง9 โมงพรุ่งนี้ไม่ได้ตีมแล็บไง ตีมแค่คาบาวกับแลนสองอันเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์ก็ได้อะเออตีมสองอันพอ
เย็น
สองอันนี้มันต่างกันไงนะ เดิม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 ทุกคนที่แบบว่ามาคุยด้วยก็คือคนเดิมๆอ่ะ ถ้าเราแบบว่าไม่ได้แบบย้ายไป stream เซิร์ฟตามกระแสอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบก็ไม่ค่อยชอบแนวนั้นเท่าไหร่เงี้ยเพราะว่า เราทำ ก็ลง85กันแล้ว ตั้งแล้วเดี๋ยวแบบราคาเอ็มมันผวนอีกรอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะขาดทุนไงเขาอาจจะต้องรอแบบนิ่งจริงๆก่อนแล้วค่อย แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะแล้วค่อยแบบว่าเออ ออกราคาซีซีมาได้อะไรเงี้ย ไม่เชื่อตัวนี้ ทำไมมืออึดจังวะ เรื่องของเรื่องกูจะตีตัวนี้ไง มันจะบล็อก เอ๊ะ ไม่สิเราก็มีถั่วนี่น่ะ เนี่ยเออก็ใช้ เออเซิร์ฟที่แล้วคืออีลูมันอยู่ได้ยาวๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโอลีอ่ะคือโอลีก็แพงเหมือนกันแหละแต่แบบว่าอีลูมันก็ยังแพงเหมือนเนี้ย แต่ดูเซิร์ฟเพื่อนบ้านดิ ความช้าจริง เวทรวบรวมนี่มันยากจริงจริง ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นอาชีพที่มันใช้ skill แล้วมันล้ำไม่เยอะดิ <laughs> มันกดปุ๊บใช้เลยกดปุ๊บใช้เลย ไม่ต้องแบบว่า ม้วนเลย เออผมงงเลยเขาเวลร้อยร้อย110กันแหละ ฮัลโหลมันเพิ่งเปิดเมื่อวานตอน คุณเจด้วยครับ อะไรกูอัพต่อเลย งงมาก อยู่ดีๆก็แบบว่าเหมือนเหมือนอยู่ดีคือมันไม่ได้หลุดหรอกคืออยู่ดีเหมือนแบบว่าจาก สัญญาณ เต็มหลอดแล้วอยู่ดีแม่ง แล้วผมยังสงสัยอยู่ว่า แล้วผมจะส่งงาน stream ยังไงวะ อ๋อซื้อสองอันการบินนะ
สัญญาณความเชื่อมต่อแบบเชื่อมบลูทูธ
skill ที่มันไล่1.3วิกับกระโดดถอยหลังแล้วพี่โอเล่เฮ้ยใครมันขูดเก้าอี้เนี่ย ขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วยนะ
ว่า
โอ้ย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  เฮ้ย
เหมือน
อย่าไล่กันสิ นั่นนะเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำมันนึงหยิบขวดน้ำกันอยู่น้ำลืมหยิบน้ำ ผม ใส่บวก10อยู่เนี่ย ของฟรี <laughs> ของฟรีบวก10 275 อันนะ นี่มันคืออะไรเนี่ย อะไร 200K ก็เท่าไหร่อ่ะ ที่เลขขึ้นกัน โง่คณิตศาสตร์ 200K คูณ เฮ้ย270คูณ 0.2 54 ที่เรา warp เร็วๆตอน closed beta นี่คือเรามีพรีเมียมใช่ไหมพี่โอ๊ต มันใช้แล้ววันหนึ่งวันเออ เรามาใช้ gem อะไรแล้ว ไอ้ต้องไปชดใช้เขาด้วยเนี่ยตอน น่ารำคาญพวกตัวยิงไกลว่ะ มันแจมง่าย ไอ้เยอะกว่าผมจะเดินถึงมอนไอ้พวกตัวยิงไกลแม่งตีหมด ล่างแล้วปั่นแหละเอออาวุธก็คล้ายๆกาต้าอยู่นะเอาจริง stream ในนั้นนี่ส่ง <laughs> จะส่ง stream ยังไงครับพี่ ได้อย่างอื่นแทน นะจบ quest เนี่ยจะได้นอนนะที น่าจะอัพนะ quest นี้ เฮ้ยเพื่อน มอน quest มันคือตัวนั้นนะ
โอ้
เดี๋ยวไปที่อื่นสิ คนที่กดเอาคนที่กดไลค์ให้ด้วยครับ อีลูนี่คือแบบแม่งล้นเกินผมว่ามันล้นเพราะไอ้ระบบบอทนั่นแหละ มันบอทสตาร์แลกติกกันเยอะไง ผมว่านะรอบ ไม่ชอบ quest รวบรวมเท่าไหร่เลย quest รวบรวมมัน เสร็จช้า quest คิวเนี่ยเสร็จไว เออจะล่วงนะ แล้วผมจะส่งงาน stream ยังไงอะ เพราะอย่างใน Facebook อย่างเงี้ยผมก็จะ ก๊อปลิงก์แล้วก็ส่งให้พี่พงษ์ อ้าวทำไม warp มามีคนนอนตุยวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้อ้วนเลิกเล่นได้แล้วเห็นหอมด้วย ไม่มีเสื้อใส่ แต่คิดว่าดวงเด่นเหรอ 1.72อันแรกอ่ะ เออหนึ่ง อ๋อ ไอ้ที่เหลือไม่ต้องเอามาใส่เลยใช่ไหมพี่โอเล่ เหมือนจำได้ตอนโคเบต้ามันวาร์ปไวกว่านี้ โอ้เดี๋ยวขอปิดตรงนี้นะ <laughs> ปิดแป๊บปิดแป๊บ อ้าวลืมปิดหน้าตัวเองว่ะ กล้องอยู่ไหน เซิร์ฟตัวจีอะ โอริอิลูของเซิร์ฟนู้นนี่คือโยนร้านค้านะ เซิร์ฟนู้นโอริอิลูไม่มีค่านะผมบอกเลยคุณเจ อย่างเดียวอะ ในเมืองเป็น quest แบบรวบรวมอันเดียวหรือไม่ก็ตีมอน10ตัวอะไรเงี้ย โอ้น้ำฉี่แตกทั้งคืนแน่เลยวันนี้ สวัสดีครับเรียบร้อยวันนี้มาสดึก มาสดึกมาสดึก เรายังไม่หลับไม่นอนอีกเหรอเนี่ย ผิดจ้า ฉันไม่ได้กดออกจากเกมซะหน่อย มันออกเกมให้เขาว่า ไม่มีก็ตอนแรกมันยัง มันไล่ไล่ไวดีนะ ไม่ลีลาเขาเรียกว่าเป็นอาชีพที่ไม่ลีลาเลย คือ กด skill ใส่ ผมจ้า รู้สึกแบบว่ามันไม่เก่งเหมือนตอนคน meta ใช่ปะ ตอนคน meta นี่โคตรเก่ง ให้พรีเมียมนี่มันเติมเท่าไหร่ถึงได้ ฟังก็อยู่ในนั้นไง ไม่เกิน90กว่ากันแล้ว เราก็ค่อยๆไปตามสไตล์ ยังไงก็ตันเท่ากันอยู่ดี วาร์ป10 วิเนี่ยนี่แม่งวาร์ปไม่ถึงวิเลย จัดมาแล้วพรีเมียม1 เดือน เนี่ย ใช้แม่งหมดทุกอย่างเลยใช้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  แต่วันนี้นี่ช็อกเกิน เอ็มร่วงแบบ <laughs> ร่วงแบบงงจัด เมื่อวานมันยัง190อยู่เลยใช่ปะ มอนเวทสิ
3167 ได้แบบ
อ๋อ ขัดใจมากเลยมัน วาร์ปช้าขอบคุณที่กดไลค์ แล้วไม่ต้องสอน หยิบด้วย อะไรอยู่เนี่ย
อุ้ย
อ๋อ
เอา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 ยังอีก ตัว
ฮะ อันนี้แล้วกัน skill หมู่ เน้นไม่ได้ คนเขาน่าจะเวลกันไปไกลแล้วนะเนี่ย รู้สึกว่า แถวแถว <laughs> แถวแถวตอนต้นๆนี่ไม่ค่อยมีคนละเขาน่าจะเวลกันไปไกลแล้ว เองตีเฉพาะตัว quest อยู่อะ เนี่ยมันชอบเลื่อยเปื่อยไปตีตัวอื่น อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยตี ให้มันหรือยังเอ่ย ลังเลอยู่สองอาชีพเนี่ย ไม่ต้องมา ตอนแรกแม่งบอกโอ้โหอืดเกินคุณเจต้องลองอ่ะ คือแบบอืดอืดอืดจัด เหมือนเขาเรียกนะ ถ้าเราจะลงดันก็มีต้นทุนค่าเจมใช่ไหมต่อรอบเนี่ย อะไรอะ
น้ำมันอยู่ฝั่งเดียวกันตัวนั่น
โอ้ อยู่ใส่จังวะน้ำเนี่ย ถ้ามึงวิ่งอีกนะมึงโดนแน่ไอ้ฮิง จะกลายเป็นอะไร ใช่ ผมเห็น rate เก็บเวล1ถึง110ถ้าแบบว่ามันดันได้สักเร่งละ200K 200K บวกบวกอะไรเงี้ยเออก็น่าสนใจอยู่นะ มันนี่มัน270ใช่ไหม